เพื่อชีวิต และสิ่งแวดล้อม พวกเราพร้อมใจกันปลูกป่า ปลูกด้วยมื
อำนวยความสะดวก
อของชาว
นะครับจัดระเบียบในส่วนของ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ช่องปลายพระยานิวทีวีออนไลน์นะคะเราอยู่ที่
รถราให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
บ้านวังจาหมู่ที่ 5ตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะ
เชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติที่อยู่บริเวณป้าย ป่าชุมชนนะครับ เชิญนะครับท่านผู้ใหญ่
ซึ่งวันนี้นะคะจะได้มี
นิคมครับท่านผู้ใหญ่ธานีครับ
พิธีการ เปิดโครงการนะคะ
ผู้ใหญ่เดโชครับเชิญนะฮะเชิญ
ป่าชุมชนบ้านวังจานะคะซึ่งก็จะมีพิธีการเปิดป้ายนะคะที่เป็นป่าชุมชนนะคะ
สู่ในส่วนของบริเวณพื้นที่รับรองแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านครับเชิญครับ
ตรงนี้ที่ทางชุมชนนะคะ ทาง กำนันและก็รวมถึงคนในชุมชนนะคะ ได้ขอดำเนินการขอจากสำนัก จัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 นะคะ สาขากระบี่เนี่ยได้ดำเนินการเป็นป่าชุมชน เพื่อกันไว้เป็นผลประโยชน์ของชุมชนนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะท่าน สมชายนะคะ นุชยานนท์เทพนะคะ ก็จะเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะสำหรับพื้นที่ของอำเภอปลายพระยาเองนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีในการของ สัมปทานพื้นที่ป่าหมดสัมปทานไปนะคะ ทาง ชุมชนเองก็ได้ดำเนินการจัดขอส่วนนี้เพื่อดำเนินการนะคะ เป็นป่าชุมชนให้กับชุมชนของหมู่ที่ 5 บ้านวังจานั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ ได้ เรียนเชิญนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนในพื้นที่นะคะ ได้มาร่วมงานเพื่อเป็นสักขีพยานด้วยวันนี้เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศด้านในนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ครับกราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านสมชาย นุชนานนท์เทพครับผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่ประธานในพิธีได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียน ขอเรียนเชิญครับ
ยา กับผมนายสุรินทร์จิตตรง กำนันตำบลปลายพระยา ในนามของชาวอำเภอปลายพระยา ยินดีและขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดการเปิดป่า ชุมชนบ้านวังจาในวันนี้ คณะกรรมการจัดการป่าไม้ชุมชนบ้านวังจาและราษฎรในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ ได้ร่วมกันจัดตั้งป่าชุมชน บ้านวังจา ซึ่งได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้แล้ว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการดูแล รักษาป่าและบริหารจัดการพื้นที่ป่าชุมชน ให้เกิดประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น การอนุรักษ์ฟื้นฟู การจัดการบำรุงรักษา การอำนวยการประโยชน์ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ 12 สาขากระบี่ ได้กล่าวให้โอวาท แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเปิดป่าไม้ชุมชนบ้านวังจา ตลอดจนเปิดป้ายป่าชุมชนบ้านวังจาและร่วมปลูกต้นไม้ ขอกราบเรียน เชิญ
เรียนท่านนายอำเภอ ปลายพระยา ท่านกำนันตำบลปลายพระยา หัวหน้าส่วนราชการ อำเภอปลายพระยา นายกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมรู้สึกยินดีเป็นเกียรตินะครับที่มาได้เป็นประธานการจัดกิจกรรมเปิด ป่าชุมชนบ้านวังจาในวันนี้นะครับ นับเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อชาวพี่น้องอำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ที่ได้ร่วมกันออก แสดงออกถึงความ หวงแหนในการรักษาป่า เป็นการกระตุ้นจิตสำนึกให้กับประชาชนที่มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ ให้คงอยู่ตลอดไป การร่วมแรงร่วมใจในการปลูกต้นไม้วันนี้นะครับสามารถ ให้ประโยชน์ในการ รักษาสมดุลของธรรมชาตินะครับ และสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้อย่างยั่งยืนขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจในการรักษาป่า ขออนุโมทนาบุญกุศล คุณงามความดีที่ทุกท่านได้กระทำและตั้งใจร่วมกันในครั้งนี้ก็ผมขอเปิดกิจกรรมเปิดป่าชุมชนบ้านวังจาณบัดนี้ครับขอบคุณนะครับ
เพราะว่ามีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นครับมาร่วมในส่วนของพิธีเปิดป่าชุมชนในครั้งนี้เปียตี้นะครับท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนปลายพระยาวิทยาคมครับท่านผอ.ปราโมทเพชรคลายครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลายพระยาท่านในส่วนของผู้ใหญ่เดโชปันทองผู้ใหญ่ หมู่ที่1ตำบลเขาขีดครับ บทบาทหน้าที่ของพิธีกรในวันนี้นะครับ กับผมธนกรสุรโชตินะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านวังจาตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับสำหรับบทบาทหน้าที่ของผมวันนี้ขออนุญาตยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ จัดเลี้ยงอาหารกลางวัน ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะ รับอย่างเป็นทางการผู้อำนวยการ มีเครื่องดื่มนะครับมีน้ำมี บริการท่านมีอาหารกลางวันบริการทุกท่านกันด้วยอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับ
ร่วม กันปลูกป่าในวันนี้นะครับ ซึ่งกับข้าว บ้านวังจาโดยคณะแม่บ้าน เดี๋ยวเรารับประทานอาหารพร้อมกันนะครับร้านอาหารวังจานะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่กับท่านกำนันตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ท่านสุรินทร์จิตรงนะคะ สวัสดีค่ะท่านกำนันคะ
ครับผม
ท่านกำนันคะอยากให้พูดถึงโครงการที่เราจะทำการเปิด โครงการวันนี้ค่ะ
นะครับก็สวัสดีครับก็วันนี้ก็ หมู่ที่ 5ตำบลปลายพระยาบ้านวังจานะครับก็ เป็นพิธีเปิดป่าไม้ชุมชนบ้านวังจานะครับ
ค่ะ
เนื้อที่ประมาณ267ไร่นะครับที่มาที่ไปของป่าไม้ชุมชนหมายถึงว่า
ค่ะ
ประชาชนกลุ่มหนึ่งนะไปขอป่าไม้นะครับ
ค่ะ
แล้วป่าไม้ก็ไปขอประธานจังหวัดคือผู้ว่า
ค่ะ
ราชการจังหวัดกระบี่นะเพื่อจะตั้งป่าไม้ชุมชนให้เกิดขึ้นนะครับก็ เป็นนั้นว่าผู้ว่าก็อนุมัติแล้วครับก็ได้ดำเนินการมาเปิดป่าวันนี้นะครับก็เชิญผอ.
ค่ะ
12 มาเป็นประธานในการเปิดนะครับจุดประสงค์ที่กับผมกับชาวบ้านที่ ไปขอเปิดเป็นป่าไม้ชุมชน
ค่ะ
ผมเล็งเห็นแล้วว่า ป่ามีความสำคัญต่อหมู่บ้านต่ออำเภอต่อประเทศนะครับเพราะ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาป่าไม้ลดเยอะนะครับเพราะชาวบ้านและก็ พี่น้องในอำเภอปลายพระยาเห็นความสำคัญจึง รวมตัวกันเพื่อจะเปิดป่าเพื่อให้ลูกหลาน ในอนาคตนะครับมีป่ามีอุดมสมบูรณ์และก็อากาศ
ค่ะ
ที่บริสุทธิ์นะครับเพื่อให้คนไทยนะครับและก็รวมไปถึง อำเภอปลายพระยาหลายหมู่บ้านที่ดำเนินการขอป่าไม้ชุมชนอยู่นะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ การ ป่าไม้ชุมชนนี่นะครับก็ต้องทำโดยลักษณะ กรรมการ ไม่ได้ทำคนเดียวกรรมการป่าไม้ชุมชนในการดำเนินการการจัดการป่าไม้ชุมชนให้เกิด ความสมบูรณ์
ค่ะ
นะครับในโครงการนะครับ
ก็คือเป็นโครงการที่นำมาให้ชุมชนบริหารจัดการเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของคนในชุมชนเองและก็ดำรงไว้ซึ่งป่าไม้ที่เขียวขจีของพื้นที่
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ค่ะนี่เป็นโครงการหนึ่งนะคะที่ทางท่านกำนันนะคะแล้วก็รวมถึง ผู้นำชุมชนนะคะในหมู่บ้านได้นำโครงการนี้เข้ามานะคะเดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลสำหรับท่านกำนันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
นะท่าน
ค่ะท่านผู้ชมคะและนี่คือภาพบรรยากาศนะคะพิธีการเปิดโครงการนะคะ
ผู้แทนเราท่านกำลังเดินทางมาให้เกียรตินะครับ
เปิดป้ายป่าชุมชนบ้านวังจานะคะ
น้องเช่ นะครับ
หมู่ที่ 5ตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งวันนี้ได้นำภาพบรรยากาศทั้งหมดมาฝากท่านผู้ชมนะคะ
เรียนเชิญเข้าสู่ด้านในนะโต๊ะเรามีพร้อมนะครับเราอาหารพื้นบ้านนะครับ
นี่คือกิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะที่ทางช่องเรานำมาฝากท่านผู้ชมเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปตรงนี้เลยนะคะเจอกันใหม่อีกทีในโอกาสต่อไปนะคะ
เป็นอาหารพื้นบ้านแกงจุ่ม นะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งท่านก็
เพื่อชีวิต และสิ่งแวดล้อม พวกเราพร้อมใจ กันปลูกป่า ปลูกด้วย